ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่ Isuzu King ยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง หาง่ายครับ จะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันนั่นเอง แล้วก็โชว์รูมของ Isuzu King ยนต์จะอยู่ติดถนนใหญ่ด้วย โดยถนนหลักที่พี่ต่ายอยู่นะครับ ก็จะเป็นถนนเส้นบุรีรัมย์นางรอง วันนี้วันที่เราพบกันนะ ก็จะตรงกับ วันเสาร์ที่ 26 มีนาคม พศ 2565 นั่นเอง ออกไปข้างนอกไม่ได้เมื่อกี้แดดแรงมาก วันนี้ร้อนแรงแต่เช้านะครับ เหมือนยอดขายของสาขาบุรีรัมย์นอกเมืองเลย วันนี้มีปล่อยทั้งหมด 4 คันนะครับ4คันนะ พี่ต่าย 2 คัน พี่เน็ก 1 คัน แล้วก็เซลล์1 คัน ก็ จะเป็นนี่ ให้ดูแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งมับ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  นี่ฮ่าใครมันจะมาขายดีเกินสาขาบุรีรัมย์นอกเมือง สำนักงานใหญ่ก็สำนักงานใหญ่เถอะ <laughs> ไปเดี๋ยวไปดูของพี่ต่ายกัน2คันแล้วถ้ามีจังหวะว่างนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูว่ามันมีรุ่นไหนบ้างวันนี้ก็ต้องบอกว่าทั้งกล้องทั้งไม้กันสั่นทั้งโทรศัพท์ช่วงนี้ทำงานหนักมาก วันนี้ก็ปล่อยรถเสร็จนะครับ เดี๋ยวต้องเตรียมที่จะไปส่งมอบ เตรียมรถที่จะปล่อยวันจันทร์3คัน คีย์จองน่าจะ 3-4 คันนะครับ มีลูกค้าเปลี่ยนรุ่นด้วยไปเดี๋ยวไม่ทัน มาเดี๋ยวเรามาเริ่มจากคันแรกของพี่ต่ายกันนะครับ คันนี้ก็จะเป็น FC จากเมืองยางโคราชนั่นเองเป็นของน้องอภิชัยวิจิตรธงชัยนะครับ ก็รุ่นรถที่น้องเลือกใช้นะก็จะเป็นเจ้าตัว Cab 4 Hilander 1.9 เกรด LDA รุ่นนี้จะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ มาพร้อมกับสีเทาใหม่คือเทาแรมโบหรือว่าเทาโอเพกนั่นเองราคาตั้งขายนะครับ เรียกได้ว่าถูกใจหลาย ๆ ท่านเลยแหละ เพียงแค่ 865,000 บาทเท่านั้นเอง โอ้เกียร์ออโต้ 865,000 บาท แถมด้วยตัวยกสูงด้วย โอ้สุดยอดแล้วนะครับ มาพร้อมกับเจ้าตัวไฟหน้าแบบ Isuzu Vision by LED รุ่นนี้นะครับเขาจะมีเจ้าตัวไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะ แล้วก็ที่สำคัญถ้าใครอยากได้สไตล์แบบ X Series นะครับ สามารถเอาไปใส่ชุดสเกิร์ตหน้าของ X Series ได้ด้วยนะ ด้วยงบประมาณแค่สัก 20,000 นิด ๆ แค่นั้นเอง หรือว่านะครับไม่อยากใช้เงินเยอะบวกไปในยอดจัดก็ได้นะครับ ทีนี้เรามาดูหน้าตาโดยรวมเขาบ้างหน้าตาโดยรวมเจ้าตัวเกรด LDA คันนี้นะครับด้วยความที่มันเน้นความหรูหราเหมือนตัว Z ZPM อะไรอย่างเงี้ยครับก็มันจะมาพร้อมกับกระจังหน้าสี two-tone ด้านบนเป็นสีเทาด้านล่างเป็นโครเมียมหรูสุดๆเลยทีเดียว โลโก้ของ Isuzu ก็จะเป็นสีโครเมียม อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาโดยรวมของเขาติดฟิล์มเรียบร้อยนะครับด้านหน้า 60 ด้านข้าง 80 บางท่านบอกเฮ้ย LDA คันนี้มันหล่อผิดหูผิดตาวะ เดี๋ยวจะบอกให้ทีหลังเอาระบบความปลอดภัยของมันเนี่ยเบรก ABS ถุงลมนิรภัยคู่หน้านะครับระบบช่วยควบคุมการทรงตัวออกตัวในทางลื่นออกตัวในทางลาดชันโอ้โห เฮ้ยมันมีมาให้เหมือนตัว Z เลยนะครับออโต้ Z Auto LDA เนี่ยระบบความปลอดภัย same เหมือนกันนะทีนี้เรามาดูกันบ้างโดยปกติเนี่ย เจ้าตัว LDA นะครับมันจะใช้ตัวล้อแม็กซ์ขนาด 17 นิ้วนะครับก็เบอร์ยางก็2 2 5 5 6 5 17ไหมประมาณนี้ถ้าจำไม่แน่ใจนะ <laughs> เดี๋ยวดูให้อีกรอบนึงแต่ตัวนี้นะครับมันจะเปลี่ยนเป็นใหม่เฮ้ยเปลี่ยนค่าไปนะจาก 17 เป็น เป็น 20มันเปลี่ยนข้ามมา 3 นิ้วเลยนะนี่ครับนี่ก็จะเป็นตัวนี้นะครับยางที่ใช้เนี่ยก็จะเป็น 265 50 20 นั่นเองนี่ ครับก็จะเป็นเจ้าตัวยางเวนอมนะครับส่วนแม็กก็จะเป็นเจ้าตัวแม็กซ์ไลน์ใบพัดนะครับขนาด 20 นิ้ว ตัวนี้ตัว ปิดดุมล้อนะครับก็มีมาให้เรียบร้อยน็อตล้อสีแดงมีให้เรียบร้อยครอบคาลิปเปอร์นะครับตัวนี้ตั้งศูนย์ถ่วงล้ออะไรเรียบร้อยลูกค้าพร้อมเอาไปใช้ได้เลย อันนี้ก็จะเป็นลายยางของเขานะเรียกได้ว่าโอ้ถูกใจบรรดาสายยีราฟเลยแหละยีราฟซิ่งนะพวกนี้ไม่มีการโหลดนะครับไม่ต้องจัดทรงกันสะเทือนด้านหน้าเนี่ย ก็จะเป็นเจ้าตัว coil spring นั่นเอง รุ่นนี้นะครับเขาจะมีบันไดข้างติดตั้งมาให้จากโรงงานเลย ก็เรียกได้ว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยทีเดียว กระจกมองข้างของเขานะครับจะมีไฟเลี้ยวแบบ LED ให้ด้วยสัญลักษณ์ของความเป็น Highlander นะครับขับเคลื่อน2ล้อยกสูงก็เป็นสีโครเมียมนั่นเองใบปัดน้ำฝนยกได้แบบนี้นะเรียกว่าสบายถูกใจหลายๆท่านมากๆเลยทีเดียวตัวนี้นะครับยังค้างกันสาดอยู่กันสาดยังไม่มีให้นะครับน้องอภิชัยเดี๋ยวมาใส่ป้ายค่อยเอากันสาดเนาะตัวนี้มันจะมาพร้อมกับมือจับที่เป็นโครเมียมนั่นเอง แต่ว่าพี่ต่ายก็ติดเจ้าตัวเบ้ารองมือเปิดที่เป็นสัญลักษณ์ของ D-Max นะครับเวลาเล็บเราขูดเราจกเนี่ยมันจะไม่ได้โดนสีของรถนั่นเอง ตัวนี้นะครับมีกระบะท้ายขนาดใหญ่นะมันจะเป็นเจ้าตัว 4 ประตู มีการใส่กระบะ liner ให้ก็เรียกได้ว่าอรรถประโยชน์จริงๆ ตัวสติกเกอร์มหามงคลนะครับมีแล้วไม่จนมีแล้วรวยงวดนี้แหละรวยแน่ๆก็มีให้เรียบร้อยไล่ฝ้ากระจกด้านหลังตัวเกรด LDA มีมาให้นะครับแล้วก็ที่เห็นอยู่ตรงนี้จะเป็น เจ้าตัวไฟเบรกดวงที่3นะครับถูกติดตั้งบนตำแหน่งที่สูงที่สุดก็คือบริเวณหลังคานั่นเองก็รถด้านหลังจะเห็นเราได้ชัดเจนเวลาที่เราเบรกนะครับส่วนแม็กซ์ด้านหลังนะมันก็จะใช้ไซส์เดียวกันกับด้านหน้านั่นแหละขนาดเดียวกันคือขนาด 20 นิ้วนะครับนั่นก็หมายถึงว่าเฮ้ยมันสามารถสลับกันได้ทั้ง 4 เส้นเลยนี่เป็นเจ้ายางเวนอมเหมือนกันแม็กลายใบพัดนะครับก็ปิดดุมล้อมีมาให้เรียบร้อยนะครับจุกน็อตก็เป็นสีแดงนั่นเองอุ้ยสวยนะสวยสวยสวย ครับแล้วก็ตัวนี้นะครับด้านหลังมันก็จะเป็นเจ้าตัวดรัมเบรกแล้วทีนี้ตัวเขาเรียกว่าการสะเทือนของมันเนี่ยก็จะเป็นเจ้าตัวแหนบนะครับตัวยกสูง 4 ประตูมันใช้แหนบเพียงแค่ 3 แผ่นเท่านั้นนะมีโช้คอัพแก๊สมาให้ด้วย อันนี้ก็ช่วยเพิ่มความนุ่มหนึบไปอีกนั่นเอง ตัวยางอะไหล่นะครับก็จะยังเป็นไซส์เดิมนะคือ 17 นิ้ว แต่ว่ามันก็สามารถ ใส่กันได้นะเวลาเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินนะถึงแม็กซ์มันจะใหญ่กว่าแต่แก้มยางมันก็มีขนาดที่ลดหลั่นกันมานะอย่างตัวนี้มันใช้แค่ 50 อีกตัวหนึ่ง5 5 65 หรือ 55เนี่ยไม่แน่ใจ 65 65มันก็ทำให้ความสูงเท่าเดิมนั่นเอง ตัวนี้นะครับมันจะมาพร้อมกับเจ้าตัวไฟ ท้ายที่เป็นไฟแบบ LED นะ เวลาที่เปิดตอนกลางคืนนี้เห็นได้ชัดเจนมากๆเลย บันไดข้าง <laughs> โอ้ย โอ้ยเนาะบันไดข้างตัวนี้นะครับถูกติดตั้งมาจากโรงงาน อันนี้พี่ต่ายก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนั่นเอง ที่สำคัญชอบสุดๆนะครับตั้งแต่เกรด LDA ขึ้นไปนะ มันจะมีเจ้าตัวกล้องมองหลังมาให้ด้วย อันนี้ก็จะเป็นกล้องมองหลังนะ ฝาท้ายเปิดใช้งานง่ายนะครับกรึบเดียวกรึบเดียว นี่อันนี้ก็จะเป็นด้านนอกโดยรวมของเขาแล้วทีนี้เดี๋ยวเราไปดูภายในของเขาบ้างดีกว่าไป มาแล้วทีนี้เดี๋ยวเราไปดูภายในของเจ้าตัว LDA คันนี้กันบ้างนะครับก็ราคา 865,000 บาท ราคา 865,000 บาทนะเป็นสีเทาแลมโบเกียร์อัตโนมัตินั่นเองก็เห็นไกลๆนะครับหลายๆท่านก็จะสังเกตแล้วโอ้โหมันเข้ากันหมดเลยนะแม็กซ์ยางอะไรโอ้โหสีรถ สุดจริงๆนะครับประตูด้านหลังของเจ้าตัว LDA เนี่ยถูกออกแบบให้มีขนาดที่กว้างนะครับมีความแข็งแรงทนทาน การที่มันทำเปิดได้กว้างเนี่ยมันจะทำให้ทางผู้โดยสารเนี่ยขึ้นลงได้สะดวกนั่นเองประตูด้านหลังของเขานะครับมันก็จะมีเจ้าตัวนี้ด้วยนะตัวล็อกเด็กนะไม่ใช่ล็อกเด็กไว้ที่รถนะการเด็กเปิดประตูเล่นนะครับถ้าสลักมันเลื่อนมาไว้ข้างล่างเราจะไม่สามารถเปิดประตูจากภายในได้เพราะฉะนั้นถ้าใครไม่ได้ใช้ก็ ง้างไว้ด้านบนคืนนะไม่ฉะนั้นมันจะต้องเปิดจากภายนอกอย่างเดียว มีการบุนุ่มมาให้นะครับด้วยผ้าเกรดพรีเมียมแล้วก็ที่ใส่ขวดน้ำขนาด 1.5 ลิตรมีมาให้ลำโพงที่มีไซส์ขนาดใหญ่นะครับก็มีมาให้มันทำเวลาที่เราก็เรียกว่า เปิดเพลงฟังนะครับมันให้เสียงที่สมบูรณ์มากขึ้นนั่นเองตัวเบาะของเขานะครับตัว LDA รุ่นนี้โอ้โหชอบมากๆนะมันมาพร้อมกับเบาะผ้าสปอร์ตลายใหม่ของปี 2022 เลยการที่มันใช้เบาะผ้าแบบนี้นะครับนอกจากทำให้มันดูหรูหราดูแพงเนี่ยแล้วราคาไม่แรงเนี่ยมันยังมีความแข็งแรงไม่ใช่แข็งแรงสิมันยังมีความทนทานนะครับมันเก็บทรงได้นานนั่นเองแล้วที่สำคัญมันไม่สะสมความร้อนด้านหลังนะครับมันจะมีหมอนรองศีรษะให้ทั้ง3ที่นั่งเลยนะนี่ ด้านบนนะครับของเขาเนี่ยก็จะเป็นผ้าบุหลังคามันจะมาในโทนของสีครีมนั่นเองรุ่น LDA นะครับเขาไม่มีตัวแอร์ด้านหลังมาให้ไม่เป็นไรแอร์สูเย็นฉ่ำอยู่แล้วแล้วก็ตัวที่ชาร์จแบตเตอรี่นะครับมีมาให้สำคัญมากๆเลยนะวันก่อนนั่งตัวแคปไม่มีเนี่ยโอ้อยู่ไม่สุขเลยนะครับเราต้องชาร์จแบตตลอด <laughs> อันนี้ก็จะเป็นผ้าปูพื้นยางปูพื้นนะตัวนี้ก็จะเป็น โอ้ของแท้จากตรีเพชรด้วยเห็นไหมเนี่ยนะครับก็มีการติดตั้งให้เรียบร้อยเอาทีนี้เดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันบ้างเริ่มจากแผงประตูด้านหน้ามันก็มีการบุนุ่มมาให้นะทุกคนมันสุดยอดมากๆจริงๆผ้าตัวนี้เป็นผ้าเกรดพรีเมียมนะผ้าอย่างดี ทนทานนะครับอายุการใช้งานยาวนานนะครับสวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้าก็จะมาในโทนสปอร์ตสีดำดำก็เรียกว่าดำมันไม่เงาอ่ะมันดำด้านออกตัวดำด้านซึ่งหลายๆท่านก็ชอบสีแบบนี้นะตัวดาบด้านข้างประตูนะครับก็จะเป็นสีเทานั่นเองตัดมาที่เจ้าตัวเบาะคู่หน้าเขาบ้างโอ้โหมันเป็นเบาะเหมือนรถสปอร์ตราคาหลายสิบล้านเลยทีเดียวโอ้ยใครว่าเวอร์ก็ช่างไม่เป็นไรมันสวยจริงๆนะครับตัว LDA ตัวนี้นะครับด้านหน้าของมันเนี่ยเบาะคู่หน้าก็จะเป็นเบาะผ้าลายใหม่โอ้รูปนิดนึง นะครับตัวนี้นะครับการใช้เบาะผ้าเนี่ยทรงมันจะอยู่ได้ยาวนานนะมันจะไม่ยับยุยี่ง่ายๆนั่นเองแล้วก็ตัวหมอนรองศีรษะมันพี่ต่ายชอบรถที่มันออกแบบหมอนรองศีรษะแบบนี้มันดูเท่ดูสปอร์ตดีนะครับนี่ เอาเดี๋ยวเราเข้าไปนั่งกันสักจึ๊กหนึ่งแล้วกันเนาะ แล้วก็ตัวบริเวณคอนโซลด้านหน้า LDA มันไม่มีการบุนุ่มมาให้นะ แต่ว่ามันทำได้เหมือนมากเลย นี่จะเป็นลักษณะแบบนี้ ตัวระบบความบันเทิงจอ 7 นิ้วมีมาให้และกล้องมองหลังมีมาให้ ตัวแอร์ออกแบบให้มีความหรูหรา แล้วก็ใช้งานได้ง่ายสุดๆ มาพร้อมกับฟิลเตอร์นะ สามารถกรองฝุ่น PM 2.5 ได้ ตัวเกียร์นี้มาพร้อมกับเจ้าตัวเกียร์อัตโนมัติพร้อมกับโหมด Revtronic เราสามารถเปลี่ยนเป็นเกียร์ธรรมดาได้นั่นเอง ใช้คำว่าเสมือนละกันเนาะเสมือนเกียร์ธรรมดา ตัวกุญแจของเขานะครับก็จะเป็นแบบนี้เป็นกุญแจรีโมทนะไม่มีสัญญาณการขโมยมาให้ แต่ก็ไม่เป็นไรเราก็สามารถติดพวกล็อกเบรกล็อกคลัตช์เพิ่มได้นะครับ อันนี้พวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยสปอร์ตแบบ 3 ก้านมี multifunction ก็คือมีปุ่มที่สามารถควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยให้นั่นเอง ก็เรียกได้ว่าสะดวกสบายสุดๆเลยเดียวสำหรับเจ้าตัว LDA คันนี้เครื่องยนต์ล่ะนะครับเครื่องยนต์โอ้ต่อให้เป็นตัว M นะครับแกใช้เครื่องยนต์ตัวไหนฉันก็ใช้เครื่องยนต์ตัวนี้แหละเจ้า LDA มันบอกนะครับเป็นเครื่องยนต์ขนาด 1,900 ซีซีใน generation ที่ 2 แล้วนะเครื่อง 1.9 ตัวนี้มีเทอร์โบแปรผันขนาดใหญ่นะครับมันสามารถทำให้เราเนี่ยใช้แรงม้า 150 แรงม้าได้แบบฉับพลันฉับพลันรวดเร็วนะอยากได้ตอนไหนคือมาเลย 150 ตัว แรงบิดนะครับ 350 นิวตันเมตรนั่นเองโหสุดๆจริงๆ ประหยัดน้ำมันประหยัดภาษีราคาไม่แพง นี่จึงเป็นอีกหนึ่งข้อที่เจ้าตัว LDA คันนี้ขายดีมากๆอะตอนนี้จะ 7 โมงละ เดี๋ยวเราจะเก็บภาพนิ่งคันนี้เพื่อลงเพจแล้วก็ให้ FC นะ แล้วเผื่อใครจะใช้รูป แต่ทีนี้ก็ เสร็จแล้วก็จะไปดูคันต่อไปกันไป